กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับไม่เป็นไร Studio หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับเนื่องจากติดปัญหาเรื่องการเรียนนะ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบเกม PUBG Mobile นะ เกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วเหมือนกัน ซึ่งเครื่องที่เอามาทดสอบนะครับ ก็จะเป็น Huawei MatePad 10.4 นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สักครู่นะทุกคน ลงเดี่ยวๆเนี่ยเฟี้ยวสุดแล้ว เครื่องนี้นะครับ ภาพกราฟิกผมตั้งเป็น Ultra นะ แล้วก็ frame rate ตั้งเป็น0หน้าจอเครื่องนี้นะครับจะเป็น 10.4 แรมที่ให้มาเป็นแรม 4 กิกนะ และหน่วยความจำ 128 กิก ถือว่าโอเคไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ โหหาห้องอยู่ตอนนี้หลังจากที่เราไม่ได้ทดสอบเกมนานเราก็มาจัดกันหน่อย CPU เครื่องนี้นะให้เป็น Kirin820 นะครับ การ์ดจอเป็น Mali G57 ก็โอเค ไม่แย่ โอ้ไม่ได้เล่นนานนะเกมนี้ แล้วก็หน้าจอใหญ่ๆ ไม่รู้ผมจะถนัดหรือเปล่านะ ถ้าชอบคลิปของเรานะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งด้วยครับ เดี๋ยวไปดูตอนเข้าเกมนะครับ ตอนนี้รอห้องก่อน มาแล้ว แต่ผมบอกนะ เครื่องนี้ลำโพงดังมาก ทุกท่านฟังเสียงลำโพงนะ ขออนุญาตปิดเสียงเกมนะครับ หน้าจอใหญ่ใช่ว่าจะจับถนัดนะ มันดูใหญ่อะ แต่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะ ถ้าเอาไว้เสพพวกมัลติมีเดียดูหนังฟังเพลงนี่โอเค ดู YouTube อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ใช้ในการเรียนออนไลน์ แต่ถ้าเล่นเกมนี่ผมไม่ค่อยเล่นเกมในแท็บเล็ตเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องเอามาทดสอบนะ หลังจากที่ผมเอามาดองไว้นานมาก เครื่องนี้ผมยังไม่ได้รีวิวตัวเต็มนะ แต่ผมขอเอามาทดสอบเกมก่อนแล้วเราค่อยไปรีวิวตัวเต็มกัน ซึ่งเครื่องนี้นะไม่มี Huawei ไม่มี Google Mobile Service มาให้นะครับ แต่จะมี Huawei App Gallery มาให้เราใช้ ซึ่งการโหลดเกมนะ ผมก็โหลดผ่าน G-Spec นะครับ ก็ใช้ได้ปกติ ตอนนี้มีอาการกระมันไม่เชิงกระตุกนะครับ แต่มีอาการ มันงึกๆบ้างเป็นบางช่วง ช่วงที่ผมลงอะ เราไม่ดูการเล่นเกมนะ เรามาดูประสิทธิภาพเครื่องเฉยๆนะครับ ผมไม่ใช่สตรีมเมอร์ แต่โอเค จอใหญ่มองถนัดเลยอะ อยู่นอกวงเหรอ ผมเป็นคนที่ไม่เคยเล่นเกมผ่านแท็บเล็ตหรือไม่ก็ iPad นะ แต่ก็จะพยายามทดสอบให้ดูนะ โหไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ วันนี้ต้องจัดหน่อย ถ้าอยากให้ผมทดสอบเกมอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะ ถ้าคลิปไหนทำได้เลย ผมก็จะทำให้ แต่ถ้าคลิปไหนต้องใช้เวลาก็ จะทำตามเป็นลำดับ เดี๋ยวไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่มีอาการกระตุกนะครับ เดินได้สบายเห็นไหมการเลื่อนหน้าจอ เหมือนจะมีคนมา โอเค เหมือนจะเป็นบอท แต่ว่ามันมีมาอีกตัว โอเค บอทเก็บของมาให้ เปิดเสียงสักหน่อยก็ดีนะ ไม่ได้ยินคนวิ่งเลย การซูมสโคปนะครับ ไม่มีปัญหาตามนิ้วดีฮะ ขออนุญาตพับเคสหน่อยทุกคน มันจับไม่ถนัด โอเค อย่างนี้ได้อยู่ คลิปต่อไปที่จะทำนะครับ ก็จะเป็นพวก ROV พวก Ragnarok Genshin Impact เดี๋ยวตามลำดับมาเลยนะ ถ้าอยากได้เกมอะไรเพิ่มเติมก็บอกผมแล้วกัน ซึ่งเครื่องนี้นะก็จะใช้ทดสอบอีกพักหนึ่งก่อนจะไม่ได้เอามาทดสอบ แต่ผมยังไม่ได้รีวิวตัวเต็มเลยอะ คลิปนี้ดูกันยาวๆนะทุกคน เข้าวงก่อนเพื่อความปลอดภัยของเรา ผมอาจจะไม่เล่นจนจบเกมนะครับ ผมมาทดสอบประสิทธิภาพเครื่องเฉยๆ ซึ่งหลายคนนะที่ตัดสินใจจะซื้อเครื่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะคิดว่ามันไม่สะดวกเพราะมันไม่มี Google Mobile Service แต่ทุกอย่างนะครับมันมีข้อแก้ไขเราสามารถไปแก้ไขได้นะครับ มีทางลัดในการให้เราเข้าไปใช้งาน อย่างแรกก็คือ G-Spec นะที่ผมใช้ แล้วก็เราสามารถโหลดแอป โหลดเกมผ่าน Google APK PL ใน Huawei App Gallery ก็มีหลายแอปหลายเกมนะครับ ที่เป็นพื้นฐานให้เราโหลดใช้ แอปพื้นฐานนะพวก Facebook Line IG แอป SCB แอปการเงินสามารถหาโหลดได้ทั่วไปนะครับ การเดินปกติ ไม่แย่นะ เข้ามาแล้วนี่หว่า ยิงเรียกแขกหนึ่งนัดครับ เราต้องเป็นฝ่ายให้เขามาหาเรานะ อีกแอปหนึ่งที่ผมจะทดสอบนะ ทดสอบคู่กับ พวกจอยก็คือ NetBoom นะครับ ที่เล่นเกมของคอมได้ ถ้าจะเอามาใช้เรียนออนไลน์ผมถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะเครื่องนี้ อาจจะมีความซับซ้อนนะครับในการดาวน์โหลดแอปบางแอป แต่แอปพื้นฐานทั่วไปอ่ะเราสามารถหาโหลดได้ใน Huawei App Gallery อยู่แล้ว ผมจะเจอรถแล้วทุกคน เรามาขี่รถกันหน่อยแล้วเราไปสรุปเครื่องกันดีกว่า ตอนนี้ไม่มีอาการร้อนนะ เครื่องนี้นะครับผมซื้อมาที่ 9,400 แต่ตอนนี้ราคาลดลงแล้ว เจ็บใจเหลือเกิน หลังจากที่ผมซื้อราคาลดลงเลย เดี๋ยวมาดูการขี่รถนะว่ามีการกระตุกหรือเปล่า ไม่กระตุกนะครับ ทำได้หลายเรื่อง เห็นไหม มีการยิงกันเกิดขึ้นตรงนั้น โอเคไม่กระตุก อะไร ยิงปืนช้าเราอะ มันจะมีอีกศพหนึ่งให้ผมไปเก็บ เขาอยู่ข้างบนทุกคน ตาย โอเค สรุปเครื่องเลยแล้วกัน มันจับไม่ถนัด ไอ้นี้ไม่ได้อ้างนะทุกคน สรุปนะครับที่ผมเล่นมานะ ไม่มีการกระตุกอะไรเลย แม้แต่ตอนขี่รถนะครับ frame rate ก็เป็น frame rate สูงนะครับ กราฟิกที่ตั้งไว้ก็เป็น ultra และเครื่องก็ไม่ร้อนด้วยที่เราเห็นชัดเจน ถ้าท่านสนใจเครื่องนี้นะครับ ก็ยังหาซื้อได้อยู่นะ ตาม Shopee JD Central นะครับ Lazada และก็ TikTok นะครับ ไว้ต่อไปนะครับ จะเป็นเกมอะไร ผมจะมาทดสอบเกมอะไร แล้วก็รีวิวเครื่องนี้ตัวเต็มวันไหนผมจะแจ้งอีกทีแล้วกัน แต่ PUBG นะครับยังเล่นได้เครื่องนี้นะ ไม่ต้องสนใจว่ามันมี Play Store หรือเปล่า เพราะมันหาโหลดเกมเล่นได้นะครับ หลายแอปเห็นปะหลายแอปพื้นฐานที่ผมโหลดมา ก็บางแอปก็โหลดจาก APK ยังไงถ้าชอบคลิปของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งให้กับผมด้วย ไว้เราเจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ